สวัสดีครับที่นั้นช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ อ่า หลายๆคนเห็นในคอมเมนต์นะ เวลามีน้องๆมาขอ deck profile พรีเมียมนะ คุณพ่อมันจะเลี่ยงด้วยกันตอบว่า คุณพ่อจะรอ วี เอส ศูนย์เจ็ด ออกก่อนแล้วค่อยจัดนะฮะ ซึ่ง เอ่อ อันนี้ต้องขอกลืนน้ำลายตัวเองนะครับว่า พรีเมียมเนียนออกมาสักหนึ่ง deck นะ กับลูอาร์ตที่เติมของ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  V E B สิบสอง นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นลูอาร์ตที่ เล่นได้ง่ายขึ้น stride แรกเป็นมอร์เฟซ่าได้ง่ายขึ้น กด skill มอร์เฟซ่าโคตรง่ายนั่นเองนะฮะ ก็ สนุกขึ้นไหม ก็ค่อนข้างจะแปลกใหม่กว่าเดิมพอสมควรในการเล่นลูอาร์ตเนาะ ก็สนุกดี เล่นง่ายขึ้น ไม่มี promo เยอะ หรือถึงไม่มีเลย ใส่ของ V ค่อนข้างเยอะนะ ของพวกริโชก็จะน้อยลงไปนะฮะ โอเคมา ดูกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า deck profile พรีเมียมมันค่อนข้างจะยาวนะ โดยเฉพาะลูอาร์ตนะที่ใส่หน้าละสองสามใบ ตัวเริ่มจะเน้นเป็นตัวเริ่ม V นะครับ จะใช้เป็นบูฟูบาว จะใช้เป็นรีเวนเจอร์ จะใช้เป็นใครก็ได้ แต่คุณพ่อค่อนข้างชอบดาวิดนะ ก็เลยใส่เป็นเจ้าหนูดาวิดนะฮะ เป็นตัวเริ่มเนาะ เอาควิกชิลนั่นแหละ แล้วก็ติดตัวเริ่มเก่านะแดกวิสัท วิกเรโอไว้ใบหนึ่งเนาะ เอาไว้ใน deck นะฮะกาลิโชสาม อ่า ถูกดีทายจากช่อง rear จากความสามารถของค่าคอร์สของการที่ติดลิชั่ว เอามันยัด soul ไงหนึ่ง dam ได้ soul ได้ไง dam เนาะ แล้วก็เกรดสามยืนหลักหนึ่งเดียวของเรา Drag Hard ลูอาร์ตนะฮะ ไม่ใช่ Drag Hard สิ Drag for ลูอาร์ตนะครับ ก็จะเป็นเล่นกับ Drag for เป็นหลักเหมือนเดิมนะฮะ ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มี twin drive ไม่มี กิฟต์ไม่มีทั้งสิ้น แต่ว่ามี text stride นั่นเอง Continue Vanguard Ratio X คุณสามารถจ่าย Counter Blast สี่ เลือก Normal Unit จาก drop หนึ่งใบไปใต้กอง Counter Blast จะลดลงหนึ่ง Counter Blast ต่อการ์ดเกรดหนึ่งใน drop หนึ่งใบ แล้วก็ stride หรือ Ultimate Strike ก็ได้ อีก skill หนึ่ง Auto Vanguard เมื่อถูก stride ทับ Counter Blast หนึ่ง ค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งหนึ่งใบลงช่อง rear ถ้าการ์ดนั้นติด Ritual จะ retire การ์ดฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในแถวแนวตั้งได้กับไอการ์ด Ritual ที่ลงมา ก็ เอาจริงๆ คือหลังๆมาเนี่ย อาจจะไม่ได้ call การ์ดที่ติด Ritual ไป call เกรดหนึ่งมาเล่นซะมากกว่า แต่ยังไงก็ตาม blast หนึ่ง call ฟรีหนึ่งใบก็ยังดีอยู่ดีนะฮะ ติดไว้สี่ใบ จะบอกติดไว้สี่ใบได้ไหม ต้องบอกว่าตัวหลักใส่สี่นะฮะ ซึ่งตอนนี้เกรดสามคุณพ่อเคยใส่ไอ้เจ้ามังกรที่ ที่เสกที่เสกได้มาหนึ่งตัวใช่ไหมคุณพ่อเอาออกแล้วนะ เพราะว่าที่เกรดหนึ่งมันไม่พอนะครับ คุณพ่อเลยใส่แค่เกรดสามไว้แค่สี่ใบถ้วนเนาะ เกรดสองใบแรกก็มาจากบล็อกใหม่เลยนะครับ V-EB สิบสี่ เอ้ย สิบสอง อ่า โมริออนสเปียดากอน หนึ่งหมื่น ชิวห้าพัน active van rear active กดได้หนึ่งครั้งใน main phase turn ละหนึ่งครั้งเนาะ soul blast หนึ่งใบทิ้งมือหนึ่งใบ จั่วคืนหนึ่งพลังบวกห้าพันถ้าทิ้งเป็นเกรดหนึ่งจะบวกพลังให้อีกห้าพันเป็นหมื่นหนึ่งนะครับ ก็ จะบอกว่าบวกหมื่นแทนห้าพันก็ได้ค่าเท่ากันแหละ ก็จะบวกบวกหมื่นแทนสามารถทำไอ้ตัวเนี้ยโมริออนสเปียเนี่ยทำให้เราสามารถทิ้งเกรดหนึ่งได้แบบ ง่าย โดยการ soul blast เกรดหนึ่งหนึ่งใบแล้วทิ้งมืออีกหนึ่งใบนะถ้าแบบแล้วจั่วคืนหนึ่งใบด้วยไงคือโคตรดีกับลูอาร์ตนะฮะถึงแม้จะโคตรดีกับคาเลตด้วยแล้วก็จะโคตรดีกับลูอาร์ตนะฮะใส่ไว้ สี่ใบถ้วนเนาะ แน่นอนว่า deck ลูอาร์ตของคุณพ่อก็ยังจะเล่นเป็น combo เดิมๆนะก็จะเป็น ดากุซ่าเหมือนเดิม พลัง เก้าพัน shield ห้าพัน ratio ห้า จีเบกหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อมันถูกเมื่อมันโจมตี van ถ้า Vanguard ติดลูอาร์ต counter blast หนึ่ง retire การ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าหนึ่งใบ ค้นหาการ์ดเกรดหนึ่ง จากกองไม่เกินสองใบลงช่อง rear สับกองก็เป็นตัวปั่น wave ง่ายๆหนึ่งตัว ซึ่งมาเล่นต่อให้มันไม่เล่นกับ ไม่เล่นกับไอ้เจ้ามอร์เฟซ่าไปเล่นกับไอ้อบิสลูอาร์ตอบิสก็ยังเก่งอยู่ดี เพราะฉะนั้น ยังไงก็เก่งใส่สี่นะฮะ ไอ้นี่สี่ลดลงมาเหลือสองเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมาอยู่ดีเนาะกับ สเลปเทลดากอนนะฮะ พลัง เก้าพัน shield ห้าพัน auto rear guard ratio สาม เมื่อมีเกรดหนึ่งใบอื่นลงสนามในช่อง rear นะครับ พลังมันจะบวก สามพัน stack นะฮะ ยิ่ง buff ยิ่งลงเกรดหนึ่งเยอะ มันก็จะได้ buff เยอะนะครับ อีก skill หนึ่ง continue นะฮะ ใน drop แล้วก็กองการ์ดเนาะ ถ้า Vanguard เราเป็นเกรดสี่ติดลูอาร์ตการ์ดใบนี้จะเกรดลบหนึ่งเกรดสี่ติดลูอาร์ตสำหรับบางคนที่ไม่ได้เล่น ไม่เล่นพรีเมียมมาหรือว่าลืมไปหมดแล้วเนาะ van เราเป็นลูอาร์ต และเรา stride เป็นมอร์เฟซ่า เท่ากับว่าใน turn นี้ Vanguard เราจะเป็นเกรดสี่ที่ชื่อแดกแดกอะไรเนี่ย ปกติไม่เคยอ่านฉายามัน แดกพรินแดกพรินซิเพิลโมเฟซ่าแดกฟอร์ลูอาร์ต ถ้ากับว่า turn นี้เราจะมีเกรดสี่ที่ชื่อลูอาร์ตด้วย นั่นเองก็ไอ้นี่ก็จะได้ได้ skill กลายเป็น เกรดหนึ่งทั้งในกองแล้วก็ใน drop zone นะครับ เกรดสองใส่แค่นี้นะ เพราะ deck นี้เน้นเกรดหนึ่งเนาะ ซึ่งใบแรกที่จะเป็นใบเปลี่ยนเกมของลูอาร์ตในการเล่นนะครับ ก็จะเป็น เปิดห้าหาสามนั่นเอง โคตรดี ดีมาก ดีที่สุดในห้าโลกทำให้เราสามารถใส่ลูอาร์ตได้สี่ใบแบบ สบายอุรานะครับ เพราะว่า มันเท่ากับว่ามันจะเป็นลูอาร์ตใบที่ห้าหกเจ็ดแปดของเราได้นั่นเองเนาะ ก็ลงช่อง van rear อ่าเปิด deck ห้าใบ ลงช่อง van หรือ rear จากมือเปิด deck ห้าใบ เอาการ์ดเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าเอาขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบให้ด้วย ก็ทิ้งเป็นเกรดหนึ่งถมหลุม ritual หรือเอออีก skill หนึ่ง continue van rear นะครับ ถ้าใน drop zone เรามีเกรดหนึ่งสามใบหรือมากกว่า บวกพลังห้าพันง่ายๆเลยยืนหมื่นสามเกรดหนึ่งอีกใบ เป็นใบที่คุณพ่อกลด่ามันตลอดเวลาในการเล่นเอ่อในการเล่นกับ standard กับไอ้เจ้าคาเลตซอสเนาะเป็นบูเอสปาดาดากอนพลังไปพันชิวหมื่น auto van rear เมื่อลงสนามโดน deck สามใบ เอาการ์ดทั้งหมดลง drop zone ถ้ามีโมริออนสเปียหรืออ่าคาเลตซอสซึ่ง deck นี้ก็จะมีแค่โมริออนสเปียสามารถเอาขึ้นมือได้ แล้วก็ถ้าใน drop zone เรามีเกรดสามสามใบ เอ้ยเกรดหนึ่งสามใบ บวกพลังหมื่น ซึ่งนี่คุณพ่อกลด่ามันเพราะอะไร เพราะว่ามันเปิดเจอหนึ่งศูนย์ศูนย์หรือศูนย์ศูนย์ศูนย์ทุกครั้งที่ในการเปิด top สามนะฮะ เพราะฉะนั้นลูอาร์ตมันเปิดเจอศูนย์ก็โอเครับได้ very good นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามอร์เฟซ่านับเกรดศูนย์เป็นเกรดหนึ่งด้วยนั่นเองเนาะ แน่นอนตัวเก่งของลูอาร์ตอีกใบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น พี จี Ritual ก็เป็น พี จี ธรรมดาเนาะ แล้วก็ได้ drop zone active นะฮะ drop zone Ritual Ritual สาม G เบกหนึ่งเลือก retire rear guard ละหนึ่งใบ เอาการ์ดเนี้ยจากใน drop zone หนึ่งใบกับใต้กองแล้วก็อีกหนึ่งใบขึ้นมือนะฮะ พี จี วนนั่นเอง ติดชารอนไว้คู่หนึ่งนะฮะ เอามา soul blast ไง dam ได้ เพราะว่า deck นี้ ต้องบังต้องใช้ soul บริหาร soul ให้ได้ แล้วก็บริหาร dam ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นชารอนเก่งเก่งมาก ก็เมื่อลงสนามด้วยความสามารถของการ์ด soul blast หนึ่งหงาย dam หนึ่งบวกพลังให้สามพันนะฮะ ใส่ปีกดำไว้คู่หนึ่งอันจริงๆ ปีกดำเนี่ย คุณพ่อคิดว่าสามารถถอดออกได้หรือใส่ไว้แค่ใบเดียวก็ได้ อาจจะไปเพิ่มตัวอื่นบริเอสปาดาอ่าชารอนสแลปเทล whatever แล้วแต่เลยก็ แต่คุณพ่อยังติดไว้อยู่สองใบเนาะเพื่อใช้เพื่อแบบ dam ไหลมากๆจริงๆ ก็ยังสามารถเอามา blast หนึ่งจั่วได้ง่ายๆ นั่นเองนะฮะ ก็พลังห้าพัน shield หมื่น auto rear guard ไม่ลงสนาม counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งถ้าลงจากมือบวกพลังให้ห้าพันด้วย ใส่ Abyssal R ไว้ใบเดียวนะครับ ก็เมื่อลงช่อง rear จากมือ top deck เจ็ดใบหยิบลูอาร์ตหนึ่งใบขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบ อีกตะเกียงชั่วสามนะฮะ ถ้า retire จากความสามารถของการ์ดที่ติดลูอาร์ตไง dam หนึ่งมาช่วยไง dam ได้ ใส่ อ่าในแม่เพนเทอร์ไว้ใบหนึ่งนะครับ เอามาช่วยหงาย dam เนาะเมื่อลงสนาม นำการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจุด drop หนึ่งใบเข้า soul ตัวมันบวกพลัง สามพัน เอามาเพิ่มเพิ่ม soul หนึ่งใบ deck นี้ใช้ soul เยอะมากๆ ติดโฮโนลี่ไว้ใบหนึ่งนะครับ กระต่ายเอาไว้เวลาเจอไอ้พวก deck ที่เว็บบ้าๆนะครับ ก็ เอามาลงสนามคาไว้ Continue rear guard ในการโจมตีครั้งที่ ห้า เป็นต้นไป ใน turn นั้น rear guard ทั้งหมดจะไม่สามารถโจมตีได้ ถ้าไม่ counter blast หนึ่งก่อน van สามารถตีได้ แต่ว่า rear ถ้าจะตีต้อง blast หนึ่ง อีก skill หนึ่งเมื่อลงช่อง rear อ่าเลือกการ์ดที่หงายอยู่คว่ำหนึ่งใบใน damage zone ก็ถ้าไม่มีก็ลงฟรีไม่ต้องคว่ำ อีกใบอีก skill หนึ่งเป็นทุก clan ทุก nation นะฮะ trigger trigger ก็ยังพ่อยังใส่ไว้เหมือนเดิม ซึ่งจะเพิ่มก็ตามใจ แต่ว่า ถนัดแล้วก็เลยไม่เพิ่มนะครับ เป็น stand ห้า stand กินเท่ากับสองหนึ่ง stand อีกาสอง stand วนนะครับ เมื่อลงช่อง rear อ่ะ active once per turn ไม่ใช่ active จีเบกหนึ่งจับมันนอนเอากองกองสับ เปิด top deck สองใบ เอาการ์ดที่เปิดมาไม่เกินสองใบ call ลงช่อง rear ในสภาพนอน แล้วก็ stand ritual ritual สามนะฮะ เมื่อเข้าช่อง rear จากมือ จนจบ turn นี้ skill นะครับ เมื่อถูก retire จากช่อง rear อ่าดู top deck สองใบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบลง drop zone ก็เอามาถมหลุมได้นั่นเอง ก็ใส่ไว้ห้าใบเลย แล้วก็ใส่ ครินกฮูกไว้ สามใบเพราะว่ามันวนได้นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นเบเลียสอาร์ drop soul ratio สามจีเบกหนึ่งนะครับ เมื่อจบ turn เราถ้า Vanguard ติดลูอาร์ต เอามันกลับใต้กล่อง อีก skill นึงเมื่อถูก retire จากช่อง rear นะครับ ด้วยความสามารถของ การ์ดที่ติดลูอาร์ต จั่วหนึ่ง ก็ เก่ง โคตรเก่ง แต่ว่าใส่น้อยเพราะว่าคุณพ่อจะใส่ไอ้ครินี้สี่ใบ เพราะว่ามันสามารถจะ soul ได้ อย่างที่บอก deck นี้มันต้องใช้ soul ใช้ ใช้ใช้ dam เยอะใช้ soul เยอะ พวกบริหาร soul พวกจัดการพวกนี้มันค่อนข้างสำคัญนะฮะ ก็เลย แล้วก็มันมันได้ trigger หมื่นด้วยไง กับ shield หมื่นห้าด้วยก็เลย ไอเนี่ยเลยสำคัญมากๆใน deck เนาะก็ยัด soul จีเบกหนึ่ง van ตียัด soul จั่วหนึ่งบวกหมื่นนะฮะ แล้วก็ ฮิว ก็ใส่เป็นฮิว วี สาม แล้วก็ใส่ฮิว soul charge ไง dam ไว้ใบหนึ่งเหมือนเดิม โอเค อ่า เกรดสี่ก็จะใช้เกรดสี่โครงเดิมไปก่อน เพราะว่าของใหม่ยังไม่ออกก็ใส่ดูเหมือนเดิมนะฮะ ก็ใส่เป็นมอร์เฟซ่าสองใบ active Vanguard once per turn blast หนึ่งไงจีหนึ่งใบ retire rear guard สองใบ จั่วสองใบ แล้วก็การ์ดใน drop zone ที่เป็นเกรด trigger unit ใน drop zone จะกลายเป็นเกรดหนึ่งด้วย จะนับเป็นเกรดหนึ่งด้วย อีก skill หนึ่ง continue Vanguard นะครับในช่วงสิบ อ่าการ์ดทุกใบในแถวหน้าเราจะบวกพลังหมื่นบวกหนึ่ง cri แล้วก็เวลาโจมตีขอมือสองใบ เก่งโคตรเก่งก็คือ stride กด skill ได้ stride แรกก็แทบจะชนะได้เลยนั่นเอง ดาบซ้ำของเรานะครับ ก็จะเป็น อ่า เด็กอบิสลูอาร์ตเนาะ Active Vanguard once per turn soul blast หนึ่งหงายตัวมันเอง retire rear guard หนึ่งใบ ค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งไม่เกินสองใบลงช่อง rear จากกอง call ลงช่อง rear อ่า แล้วก็ถ้า call เป็น ratio สองใบยิง คู่แข่งหนึ่งใบ อีก skill หนึ่ง Continue Vanguard G Break สาม Ratio X นะฮะ แถวหน้าจะบวกพลังหนึ่งหมื่นต่อการ์ดเกรดหนึ่งทุกๆสี่ใบ ถ้ามีสี่บวกหมื่นถ้ามีแปดบวกสองหมื่นถ้ามีสิบสองบวกสามหมื่นนั่นเองก็เป็นดาบซ้ำในกรณีที่มอฟเฟซ่าเราหมดนะฮะ ไม่ไต้รับนะ ไม่ไต้รับ เวลาฝั่งตรงข้าม เผลอๆ หรือเล่น deck ที่ไม่มีบอร์ด อย่างเพลมูน แกนบู พวกนี้เนาะก็ ลงเป็นนี่เลย Phantom Buster Diablo นะฮะ Active Vanguard once per turn blast หนึ่งหงายตัวมันเอง อ่า ถ้าเป็น G เบกสองตัวมันจะบวกหมื่น บวกคิ แล้วก็เมื่อมันโจมตีเรา retire ของเราสามใบ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ retire rear guard สองใบจะไม่สามารถการ์ดจากมือได้นั่นเองโคตรเก่ง อีกสองใบเนี่ยเป็นสล็อตฟรีก็ใส่เป็นอย่างนี้ไปก่อนเหมือนเดิม ก็จะใส่เป็น d e s t i d e r ลูอาร์นะฮะ ratio เจ็ด G เบกสอง retire rear guard สองใบ ตัวมันจะได้สกิอ่า retire rear guard สองใบทิ้งมือกี่ใบก็ได้ ต่อจำนวนที่ทิ้งหนึ่งใบ ตัวมันจบพลัง สามพัน ถ้าทิ้งสองใบหรือมากกว่าบวกไดบวกคิ ก็ทิ้งประมาณ สามถึงสี่ ใบก็ได้ข้ามเส้น อ๋อแล้วก็ห้ามหนึ่งหรือสูงกว่า ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างยากเพราะว่าเขาให้ พี จี เกรดศูนย์กันนั่นเองนะ ก็ติดไว้ก่อนอนาคตถอดแน่นอนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมออกมาติดไว้หนึ่งใบเหมือนเดิม Active Vanguard once per turn ratio ห้า blast หนึ่ง soul blast หนึ่งหงาย G Zone หนึ่งใบ อ่า retire rear guard เกรดหนึ่งของเราไม่เกินห้าใบ ถ้า retire กี่ใบก็ตาม ฝั่งตรงข้ามต้อง retire board หรือทิ้งมือให้เราตามจำนวน สมมติว่า เรา retire เกรดหนึ่งเราห้าใบ ฝั่งตรงข้ามมีบอร์ดสองใบ เขาต้องให้บอร์ดเราสองใบและทิ้งมือให้เราอีกสามใบ แล้วเราได้จั่วคืนหนึ่งนะครับ ถ้า ถ้าทิ้งมือหรือ retire รวมกันห้าใบ เอ้ยสามใบ ได้จั่วคืนหนึ่ง ติด ติด Plot Maker ไว้คู่หนึ่งใช้ง่ายนะ เชื่อสามบวก shield หมื่นเป็น shield สองหมื่นห้า ใส่เป็น โบนัสหนึ่งใบ เมื่อเข้าช่อง guardian ดูเรียกห้าใบเอาการ์ดเกรดหนึ่งมาช่วยการ์ด ถ้าไม่ใช่เกรดหนึ่งมา ถ้าเปิดห้าไม่ใช่เกรดหนึ่งเอากลับกองนะครับ จี เอฟ ซี ศูนย์สี่ หนึ่งใบ เมื่อเข้าช่อง guardian G เบกหนึ่งไง G guardian หนึ่งใบ ลาก rear guard สองใบไปช่วยการ์ดนะครับ ลากไม่ใช่การ intercept เป็นการลากจากช่องไปนะฮะ พวกห้ามเซฟกันไม่ได้นะครับ แล้วก็จั่วคืนหนึ่งด้วย ถ้าถ้าลากไปสองใบได้จั่วคืนหนึ่ง แล้วก็ตัวช่วยกัดไหนอีกตัวหนึ่งเป็นเอาไว้กัด wave ที่แรงๆ แล้วไม่มี พี จี ก็ใช้เป็น Dark Veil Dragon เข้าช่อง guardian soul blast หนึ่งมันจะบวกพลัง shield ห้าพันต่อการ์ดเกรดหนึ่งทุกๆสองใบใน drop zone ก็บวกไปเรื่อยๆสองใบบวกหมื่นเอ้ยสองใบบวกห้าพันสี่ใบบวกหมื่นหกใบบวกหมื่นห้าบวกไปเรื่อยๆ ก็จะใส่อยู่ประมาณนี้ โอเค วิธีเล่นของ deck ก็คือลูอาร์ตเดิมเดียเลย แต่ว่าเพิ่มเติมแตกต่างกันตรงระหว่างทางในการเล่นนะครับ ก็เกรดหนึ่ง Perfect Ride ของมัน อย่างที่คุณพ่อบอกก็คือเอสปาดาหรือเปิดห้าหาสามซึ่งให้คุ้มจริงๆ คือเปิดห้าหาสามคุ้มกว่า เพราะมันสามารถเปิดห้าหาลูอาร์ตขึ้นมือได้นั่นเองนะฮะ ก็ถ้าเจอลูอาร์ตก็ทิ้งเกรดหนึ่งเพราะว่าเกรดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่บนมือเยอะ เพราะว่าเกรดหนึ่งมันเยอะขนาดนี้นะครับ ขึ้นสองขึ้นสองก็ Perfect Ride ของมันก็คือ Morion Spear เพราะว่ามันยืนหมื่นแล้วมันสามารถเหลี่ยมเขาได้ soul blast หนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าทิ้งเป็นเกรดละจั่วหนึ่งทิ้งเป็นเกรดหนึ่งบวก ทิ้งมือหนึ่งใบบวกห้าพันถ้าทิ้งเป็นเกรดหนึ่งบวกหนึ่งหมื่นแทน อืมถ้าว่าตอนเนี้ยเราเรามีเกรดหนึ่งจากการ soul blast หนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็เปิดห้าสามทิ้งมืออีกหนึ่งใบเท่ากับมีสามใบแล้วนะ ไม่รวมกับเบี้ยใบรายทางอย่างสมมติคุณมีไอ้นี่ลงอีกสามใบอะไรพวกนี้อีกนะ ก็แค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ตีไปสองหมื่นเราสามารถเหลี่ยมมันตรงข้ามโดยการไม่ไม่ ride ทับ ให้มันตรงข้าม ride ก่อนโดยการยืนเป็นโมริออนสเปีย เข้า turn ใหม่สมมติว่าเรามีหลุมซักเกรดหนึ่งอยู่แค่สามใบสามใบอย่างเงี้ย แล้วถ้าเรา ride เป็นลูอาร์ตเราจะใช้เกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งซึ่งไม่คุ้มใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะหน้าด้านหน้าทนยืนเป็นโมริออนสเปียอีก turn หนึ่งแล้วก็ลง rear โมหลุมสามถ้าเป็นเกรดหนึ่งถ้าถ้าสมมติว่าใน drop zone เรามีเกรดหนึ่งสามแล้วมันจะบวกหมื่นแล้วก็โมริออนสเปีย soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบบวกห้าพันถ้าทิ้งเกรดหนึ่งบวกหมื่นแค่นี้หมื่นแปดสองหมื่นแล้วค่อย ride turn ต่อไปฝั่งนี้เขาจะตีไหมวัดใจ ถ้าเขาตีเราก็จะมีเกรดหนึ่งอีกหนึ่งใบในหลุม ride เป็นแดกฟอร์ลูอาร์ตนะฮะ Ritual Strike เก็บหลุมหนึ่งใบกับใต้กองแล้ว stride เลย ตุ้ม counter blast หนึ่งลากเกรดหนึ่งจากกองหนึ่งใบลงช่อง rear ก็อยู่ที่ dam และว่ามีกี่ dam มี dam เยอะไหม หรืออยากได้ soul ที่อยากได้ soul ก็เอาไอ้นี่ ถ้าถ้าอยากได้ตัวมาคืน dam ก็เอาไอ้นี่ หรือถ้าไม่รู้จะเอาอะไรลงก็เอาไอ้นี่ หรือถ้าอยากได้ตัวช่วย boost แรงก็เอาไอ้นี่ คือมากมายหลากหลาย ซึ่งถ้าเป็นไอ้นี่ก็จะได้ยิงด้วย ก็อาจจะเป็นเอาไอ้นี่มาก็ได้ แล้วก็บูมหนึ่งตัว อ่ะ กด skill van เลยก็ได้ ถ้าคิดว่าพอแล้ว หรือถ้าคุณมีนกฮูก นกฮูก คุณก็เอานกฮูกมาลง ฮูก blast หนึ่งบึ้ม แล้วก็ ไอ้นี่ จั่วสอง อ่านับหลุมสมมุติว่าตอนนี้เรามีอยู่สัก เกตหนึ่งกับเกตศูนย์รวมกัน trigger กับเกตหนึ่งรวมกันสัก เก้าใบอ่ะเก้าใบปุ๊บมีโมริออนสเปียร์บนมืออีกใบนึง แค่นี้ก็เล่นได้แล้ว soul blast หนึ่ง แล้วก็ ทิ้งมือหนึ่งแค่นี้ก็ครบสิบใบแถวหน้าก็จะบวกหมื่น บวกคิ แล้วก็ข้างนี้ก็ไหลลงมาแล้วก็เหมือนเดิมเล่นท่าเดิมเปียบ ก็อาจจะเอาไอ้นี่มาลงนี่จะได้ช่วยหงาย dam แค่นี้เอง หรือถ้าเมื่อกี้อยากได้หงาย dam นะถ้าสมมติว่าหลุมเรามีพออยู่แล้วเราก็อาจจะเอาไอ้นี่มาลงแทน แทนอ๋อแทนนกแต่ว่าเมื่อกี้นกก็หงาย dam อยู่ดีเออค่าเท่ากัน หรือถ้าอยากได้ soul ก็ถ้ามีบนมืออยากได้ soul ก็เอาไอ้นี่ลงมา แล้วก็เอาจากหลุมหนึ่งใบยัด soul คืนเข้าไป บวกให้อีกสามพัน ก็ได้ ง่ายดี ข้างนี้วิ่ง อ่าสิบห้า อันนี้เมื่อกี้กด skill ด้วยเป็นบวกอีกหมื่นหนึ่ง ยี่ห้าสามห้าสองคีขอมือสองใบ แล้วก็เอาข้างนี้ตี บัตหนึ่งกิน หาเกตหนึ่งสองใบลง หนึ่ง อ่าข้างบนมันต้องเป็นถ้าต้นเกมเป็นสแลปเทลคุ้มสุดสแลปเทลเห็นเกตหนึ่งลงมาบวกสามพัน แล้วก็ไอ้นี่ soul blast หนึ่งเมื่อกี้เรา soul เข้าไปแล้วแล้วก็เอาเข้า soul จากไอ้นี่อีกทีหนึ่งด้วยได้ไงอีกหนึ่ง dam soul blast ไงหนึ่ง dam อีกทีหนึ่งบวกหมื่นแถวหน้าแล้วก็ ไอ้นี่บวกไปอีก สามพันเป็นบวกหกพัน อยู่ที่ว่าคราวนี้วัดใจแล้วเรามี blast เหลือแล้ว ถ้ามี blast เหลืออย่างนี้ปุ๊บคุณพ่อจะแนะนำให้เอาข้างนี้ตีก่อน แล้วค่อย van ปิด เพื่อที่จะนวดให้มือเพราะว่าฝั่งข้างทุกข้างมันวิ่งสองคีหมดฝั่งตรงข้ามคือเขาปล่อยยากทุกเลนอยู่แล้ว เขาจะปล่อยได้แค่เลนเดียวด้วยซ้ำ แล้วก็ van วิ่ง triple drive stand ออก stand stand ออกอีกทีหนึ่ง stand แล้วเอาข้างนี้ตี ข้างนี้จะวิ่งอยู่ที่ อ่ายี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดไม่ใช่สิบสี่ สิบสองยี่สิบสอง ได้ trigger จะเป็นสามสอง ข้างนี้ตี blast หนึ่งกิน หาเกตหนึ่งสองใบคราวนี้มันอาจจะมีที่หรือน้อยหรืออะไรพวกนี้แหละ คุณอาจจะเอาปีกดำมาก็ได้หรืออ่ะถ้ามัน dam หมดคิดว่า dam หมดแน่ๆคุณเอาปีกดำลงคู่กับไอ้นี่เลยก็ได้แล้วคิดว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะ แบบคิดว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่ตายถ้าจะกัดสองข้างนี้ไหว ข้างนี้คุณอาจจะเล่นเป็นท่านี้เอามาเหลี่ยม ปีกดำ blast หนึ่งจั่วไม่บวกพลังแต่ว่าบวกหมื่นจาก skill ของอมอร์เฟซ่า แล้วก็ blast หมดแล้วเพราะว่าจั่วจากปีกดำไปลงฟรี แล้วก็ตี สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สองขีขอมือสองใบ ก็กัดยากอยู่ดี เพราะว่าขอมือสองใบ หรือถ้าจะคิดว่าจะอ่ะคิดว่า ปิดปิดได้ ผมมั่นใจว่าปิดได้คุณพ่อ ถ้าคุณคิดว่าคุณปิดได้ คุณพ่อก็จะแนะนำว่าให้เอาคู่นี้ลงมา ไอ้นี่บวกห้าพันเพราะว่าเกรดหนึ่งในหลุมมันเกินสามใบอยู่แล้ว แล้วก็สแลปเทลบวกสามพันเห็นเกรดหนึ่งลงมาแล้วก็บวกหมื่น ก็จะเป็นอีกเลนหนึ่งที่โคตรแรง อ่าสตาร์ทที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกอีกแปด อ่ายี่สิบเจ็ด สามหมื่น สามหมื่นห้า สองคีย์ของมือสองใบ stride แรก แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิม stride สองก็ เล่นประมาณเนี้ย ก็แค่อาจจะเปลี่ยนว่ามีตัวไหนลงมา อาจจะเป็นแค่ พี จี พี จี ก็ได้ หรืออาจจะ เล่นไม่ได้เลย ก็อาจจะต้องเป็น Deck Abyss ที่เล่นง่ายขึ้นอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ อย่างที่เห็นว่าของใหม่มา อย่างเจ้าโมริออนสเปีย อย่างเจ้าเปิดห้าหาสาม เก่งมากสำคัญสุดๆกับ deck เลยเป็นแบบ key หลักที่ทำให้ deck เนี้ยมัน flow ขึ้นเยอะมากๆ ตอนแรกคุณพ่อก็ไม่คิดว่ามันจะง่ายขึ้นหรือว่ามันจะดีขึ้นขนาดไหนเนาะก็ได้มาลองจัดดูถึงหู เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงคือแบบว้าวว้าวจริงนะฮะ ก็ลองจัดเล่นดูได้นะครับกับลูอาร์ตพรีเมียมนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่า พรีเมียมหลักๆแล้วคุณพ่อจะรอ วี เอส มานะ แต่ว่าลูอาร์ตเนี่ย วี เอส มาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี เพราะว่า skill ลูอาร์ตที่เป็น van จะก๊อปทำไม <laughs> นั่นเองนะฮะ ก็จะเล่นเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับ ไม่ได้ใช้ วี เอส ก็เลยเอามาใส่ไว้ก่อนเนาะ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ แล้วแล้วก็เอาอย่างลูอาร์ตอย่างหนึ่ง คีทิ้งตั้งแต่ของลูอาร์ตก็ไม่ใช้ ลูอาร์ตคุณพ่อแนะนำว่าถ้าอยากจะเก็บลูอาร์ตไปใช้คริอันนี้ดีกว่านะครับ มันได้ soul ได้จั่ว คีทิ้งสไตล์กับลูอาร์ตคุณพ่อคิดว่าไม่จำเป็น นะฮะ ก็ประมาณนี้ไปลองจัดเล่นดูได้ สนุกมากโคตรดีนะฮะ ก็ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะเหนื่อยจัดนะคลิปพรีเมียมพูดเยอะพูดแยะมากมายเนาะ สวัสดีครับ